นี่ครับ คุณผู้ชม ท่อ6 นิ้วนะครับ น้ำเต็มท่อ แรงมากครับ นะฮะ ใช้หนึ่งท่อน ใช้หนึ่งท่อน ท่อนนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ท่อนนี้ไม่ได้ใช้ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ได้ของใหม่มานะครับก็คือ ท่อ หอยโข่ง นะครับเอามาสูบน้ำเข้านาที่ดำนาวันนี้ นะครับไปซื้อมาจากสุรินทร์ ไปสุรินทร์หมาสุรินทร์กินสุราไปซื้อมาจากสุรินทร์ นี่เป็นท่อ6 นิ้ว นะครับ ก็ถอดใบพัด ก็มียอยต่อ นะฮะเขาบอกว่าแรง นะครับแล้วก็ยกแต่ต้องใช้กำลังงานอย่างน้อย2 คนนะครับเมื่อกี้มา2 คน นะครับ อันนี้เป็น ท่อออกจาก น้ำ นะครับ เรียกว่ามันจะย่นเวลานะครับแล้วก็จะมีเพลา นะครับข้างในก็จะเป็นเพลาแบบนี้ นะครับ เป็นเพลา นะครับ มันจะมี2ท่อน นะครับ ท่อนแรกนะครับยาว ตัวนี้6 เมตร นะครับ6 เมตรแล้วก็อีกท่อนหนึ่ง ท่อนนี้ก็จะเป็นเกลียวมานี้ฮะมันจะหมุนได้ไหม เป็นเฟืองใส่มา แต่อีกท่อนหนึ่งฮะ ก็ จริงๆช่างบอกเอามาท่อนเดียวก็ได้นะครับเอามาท่อนนี้มาก็ได้ก็ราคาก็หมื่นกับหมื่นฮะ ตอนนี้อีกท่อนหนึ่งก็จะมีเป็นเพลายอยก็ต่อ ยังไม่ได้อัดจระบีเลยนะฮะก็จะมาลองสูบน้ำดูนะครับอันนี้อีก4 เมตร นะครับ4 เมตร ก็จะ เอารถไถมาต่อตัวนี้นี่ใส่สายพาน นะครับก็มีแถมผ้าใบมา6 เมตร นะอันนี้ไม่ได้แถมอันนี้ไปซื้อมานะครับตัวนี้ท่อ6 เมตรไว้สูบไปสวมก็จะเอาน้ำขึ้นจากบ่อนี้ครับ บ่อนี้แล้วก็จะลงเข้านา จะทำนาโยนนะครับ ก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวมา ดูกันอีกทีนะครับ นี่ครับ คุณผู้ชม ท่อ6 นิ้วนะครับ น้ำเต็มท่อ แรงมากครับ นะฮะ ใช้หนึ่งท่อน ครับ ใช้หนึ่งท่อน ท่อนนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ท่อนนี้ไม่ได้ใช้ นะครับ น้ำแรงก็ใช้คูโบต้า สายพานยาว ไม่ได้ใช้ท่อ PVC เส้นใหญ่